จ้าทุกคนวันนี้เป็นบ่ายวันจันทร์นะคะทุกคน มื้อนี้ ช่วงเช้าฝนตกจ้าพี่น้อง ช่วงเย็นก็เลย ช่วงบ่ายนะคะเลยลงมาเกี่ยวข้าวนะคะทุกคนทีมงานเก่าทีมงานเดิมค่ะ เกี่ยวข้าวหลังบ้านค่ะทุกคน ข้าวสุกเต็มที่แล้วจ้า
ฟังเสียงโป้งแล
ยังเกี่ยวข้าวโดยวิธีดั้งเดิมแบบโบราณใช้แรงคนนะคะทุกคน
ฟ้าแดงตะวันตกดิน ฝนตกรินริน ได้ยินเขียดจะนาร้อง
วิถีชีวิตคนทำนานะคะข้าวสุกเต็มที่แล้วก็ได้มาเก็บเกี่ยวผลผลิตของเฮานะคะพี่น้อง
เขียดโม่และเขียดขาคำ เต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทอง
ที่เฮ็ดมาที่มาซอยกันนี่ก็บ่มีผู้ใดผู้อื่นหรอกค่ะพี่น้อง
รวมฉลองน้ำนองกราวเกลียวพัดลมโบยโอ
มีแต่คนในบ้านคนในเฮือนค่ะเป็นญาติพี่น้องกันทั้งนั้นจ้ะพี่น้องมาซอยกันจ้าบ่ได้จ้าง
กระโชกพัดต้องไกลสาว 18 หนาว บ่มีชายมาแลเลี้ยว
ไม่ได้จ้างอะไรเด้อค่ะพี่น้อง
ผู้สาวชาวนา
มาซอยกันค่ะ
ก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวคอยเคียว
บรรยากาศก็ จะประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง
ได้แต่เลี้ยวหาใครสักคน
เกี่ยวข้าวไปค่ะ
มีหน้าดำหน้าดอนและหน้าหวาน
ช่วงบ่ายของวันจันทร์วันนี้ค่ะช่วงเช้าฝนตกจ้าพี่น้อง
น้องบ่เกียจคร้าน ถึงแม้จะเป็นคนจน ฝนตกแดดออก
ข้าวก็งามมากเลย
น้องก็ยังสู้ทน เหมือนข้าวคอยฝน รอคนมาเกี่ยวไป
บรรยากาศแบบนี้
ชาวนาร้อยล้าน
แดดไม่ร้อนเหมาะกับการเกี่ยวข้าว
ชายเคยได้ยินบอก
ฝนตกค่ะอากาศหนาวๆ
ทั้งแม่และพ่อ ขายที่นาวันใด
บ่มีแสงแดดเกี่ยวข้าวก็บ่เมื่อยปานใดพี่น้อง
เมื่อรู้แล้วพี
แต่ว่าข้าวของเราก็จะไม่แห้งเร็วนะคะทุกคน
่ จะบัวช้างอยู่ใหญ่ มามาไวไว
เกี่ยวข้าวแบบนี้ก็จะบ่ค่อยแห้ง
มารับสะใภ้
แต่มีคุณยายเนาะค่ะเจ้าของ
เงินแส น
แล้วก็ มีอ้ายมีน้องมีน้องสะใภ้มีลูกไผ่มีลูกหลานนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันลงมือเกี่ยวข้าวนะคะทุกคน ชีวิตคนทำนา ไถนาเก็บเกี่ยว แล้วก็ มาเกี่ยวข้าวกันจ้า คนชนบทคนบ้านนาเฮานะคะพี่น้อง ก็จะมีน้ำใจแบ่งปัน ช่วยเหลือกันค่ะเวลาทำงานแบบงานหนักๆงานเยอะๆแบบนี้ประมาณว่า เกี่ยวข้าวนะคะพี่น้องใส่แรงงานคนหลายนะคะเฮาฟ้าวเนาะพี่น้องจ้า ญาติพี่น้องก็จะมาซอยกันค่ะจะมาซอยเหลือกันค่ะ เพิ่นซอยโตโตซอยเพิ่นค่ะพี่น้อง ช่วยเหลือเจือจุนกันค่ะมีอิหยังก็แบ่งปันกันค่ะพี่น้องค่ะคนอีสานเฮาใจดีค่ะ ถึงหน้าเก็บเกี่ยวนะคะเฮ็ดนาเฮ็ดข้าวนะคะยามดำนาค่ะก็ต้องใช้แรงงานคนหลายก็ต้องได้มาซอยกันจ้ะพี่น้องยามเกี่ยวข้าวก็คือกันจ้า เราก็ได้มาซอยเหลือกันซอยกันนะคะได้ม่วนได้
ฟังเสียง
ถึงเราจะเป็นชาวนาเราทำงานทุกวันนะคะเพื่อนๆแต่เราก็มีความสุขกับชีวิตของเรานะคะวิถีชีวิตของเราใส่ไปตามวิถีชีวิตของตัวเองนะคะพี่น้องจ๋าเนาะ
เต้นรำส่งเสียงดังก้อง
บ้านยายยังบ่มีรถเกี่ยวคือเพิ่นเด้อจ้ายังใช้แรงงานคนเกี่ยวอยู่ค่ะ บ้านเมืองเพิ่นใช้รถเกี่ยวนะคะพี่น้องบ้านเรายังใช้วิธี ดำดั้งเดิมดำใช้แรงคนดำนะคะแล้วก็ใช้แรงคนเกี่ยวค่ะทุกคนเนาะ เกี่ยวก็สิได้มาซอยกันจั่งซี้ล่ะจ้าอย่างที่เห็นนี่ล่ะค่ะเนาะก็มีเอื้อยมีน้องมีญาติ มาซอยเหลือกันจ้าพี่น้องจ้า
มีหน้าด
ก็เป็น วิถีชีวิต การทำงาน ถึงแม้เราจะเหนื่อยแต่เราก็มีความสุขและอบอุ่นกับครอบครัวของเรานะคะ แบ่งปันช่วยเหลือน้ำใจให้กันนะคะทุกคน
เหมือนข้าวคอย
ข้าวเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ก็งามนะคะพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลยเด้อจ้าพี่น้องแต่ก็งามค่ะพอใส่ได้อยู่ค่ะ ข้าวปลอดสารค่ะทุกคน
ที่นาวันใด เมื่อรู้แล้วพี่จะมัวช้าอยู่ใย
ร่วมแรงร่วมใจกันเกี่ยว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จค่ะ เราเกี่ยวเนาะค่ะพี่น้องเขาสิมาวางฟ้อนข้าวไว้เป็นแถวจ้ะพี่น้องเนาะ
ฟังเสียง
วางไว้เป็นแถวเพื่อที่เราสิได้มัดง่ายจ้ะพี่น้องเราบ่ต้องเวลาเรามัดเราบ่ต้องไปเก็บนะคะ เราบ่ต้องย่างไปเก็บคือฮุบฮุบฮุบมัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่
และเขียดขา
ก็จะมาเรียงไว้เป็นแถวนะคะทุกคน
เสียงดังก้อง
อันนี้จะ
ฝนตกทั่ว
วันนี้ฝนตกค่ะพี่น้องเนาะ
รวมฉลอง
ก็เลยส่วนมากนะคะ ที่
ลม กระโชกพัดต้องไกล
เฮาเกี่ยวแล้วนะคะพี่น้องเฮาสิเอาฟ้อนข้าวมาวางไว้ตามแคนทะคันเทนานะจ๊ะพี่น้อง เพื่อที่เวลาฝนตกนะคะข้าวเฮาสิบ่ได้เปียกน้ำจ้ะพี่น้องเนาะ
ผู้เดียว
เวลา
เหมือนเขาคอยเคียวได้แต่เลี้ยวหาใครสัก
แดดข้าวเฮาก็สิแห้งไวจ้ะทุกคนเนาะ
หน้าดอนและหน้าหวานน้องบ่เกียจคร้านถึงแม้จะเป็นคนจน
นี่เห็นไหมทุกคนเราก็จะมาวางเรียงไว้แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะเพื่อที่เฮาสิได้มัดง่ายจ้ะพี่น้อง เฮาเกี่ยวแล้วนะคะพี่น้องเฮาวางไว้เรียงไว้เป็นแถวค่ะ จ้ามื้อนี้ก็ขอตัวเกี่ยวข้าวก่อนเด้อจ้า